กระโห้ไซส์4 กิโลนะครับแน่หมายน้องนะครับใกล้ๆกันนะครับ แม่ สมกับออยเหยื่อกับถังหมาย แหมเกือบเอาไม่ได้
เอาได้
เอาใส่ถุงก่อนน้อง
ไม่แตก
มันโอ้แซ่บครับแซ่บ ฮะ โอ้ทางนั้นปลากินเบ็ดไปวะ กินบ่กินเดี๋ยวก็จะเก็บเบ็ดมาโจเราน้ำพี่ละ <laughs> เอามันเอาเนื้อตักไว้นี่ก่อนเนาะ เอาปลาใส่ถุงเรียบร้อยนะครับโอ้น้องยามแล้วบัดเนี่ยยามเก้าพุทธเฒ่าได้เขียนละเหยื่อสูตรเดียวกันนะครับเหยื่อสูตรนี้แหละนะครับ
มีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับว่าผมใช้เหยื่อสูตรไหนนะครับในการ ตกปลา กระโห้ที่หมายนี้แล้วก็ได้ปลา ยี่สกยักษ์นะครับไซส์13 กิโล15 กิโลนะครับยี่สก กระโห้อินเดียก็ไซส์4 กิโล5 กิโลนะครับ เหยื่อสูตรไหนนะครับ ขอให้ท่านฟังไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะบอกสูตรเหยื่อขออารัมภบทก่อนเรื่องเหยื่อตกปลานะครับ เหยื่อสูตรนี้ผมก็ใช้มา10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็เน้นหาสิ่งที่หาได้ ใกล้ตัวนะครับไม่ใช่เหยื่อพิสดารอะไรมากมายนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านนะครับมีคำกล่าวว่าปลาไม่เรื่องมากนะครับปลากินเหยื่อไม่เรื่องมากนะครับมีแต่คนนะครับเรื่องมากนะครับคิดแทนปลาสูตรนั้นสูตรที่นี้เยอะแยะวุ่นวายไปเสียหมดนะครับ ดั้งเดิมเมื่อก่อนตกปลาหน้าดินสมัยแรกๆนะครับ20 กว่าปีก่อนผมก็ใช้แค่ รำหยาบ ผสมกับข้าวเหนียวต้มหรือว่าข้าวเจ้าต้มนะครับ คั้นให้เข้ากันให้มันเหนียวมันปั้นได้หน่อยก็ใส่ไข่ไก่แค่นั้นนะสมัยก่อนนะ โอ้โหใส่10 กิโลขึ้นน้ำนะครับ เดี๋ยวมันต้องเข้าเหยื่ออ่อยผมสักวันแหละ เมื่อก่อนตกอย่างนั้น มันก็กินนะครับ อีกยุคหนึ่งก็ใช้รำหยาบนี่แหละร่อนนะครับร่อนแล้วก็ปั้นใส่กล้วยน้ำว้าสุกงอมนะครับ บางท่านอาจจะผสมขนมปังปอนเข้าไปผสมไข่เข้าไปบางท่านอาจจะผสมนมนะครับ อย่างนั้นมันก็กินนะครับ อย่างนั้นมันก็กินนะครับ แต่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะครับปลาในหมายธรรมชาติแบบนี้นะครับ ด้วยว่าชีวิตของมันไม่ได้คุ้นชินกับการกินเหยื่อ รำพวกนี้นะครับมันหากิน พืชน้ำตะไคร่น้ำนะครับพวกแหนต่างๆนะครับ พวกสาหร่ายต่างๆนะครับ ดังนั้นการจะตกปลาหมายธรรมชาตินะครับเหนือสิ่งอื่นใดคือการอ่อยนะครับอ่อยเหยื่อนะครับจะกินปลาใหญ่นะครับ ต้องรู้จักวางเหยื่ออ่อยนะครับ เหยื่ออ่อยสำคัญนะครับคือเราจะสร้างนิสัย การกินเหยื่อให้กับปลานะครับ อ่อยแบบไหนนะครับการอ่อยก็มีหลากหลายวิธีนะครับ สมัยก่อนก็ใช้รำเป็นกระสอบก็มีนะครับ เจาะเจาะเจาะถ่วงหินนะครับก็มีบางท่านก็ใช้รำ ย่ำใส่ขี้วัวขี้ควายก็มีนะครับบางท่านก็ใช้โพนวัวโพนควายก็คือ เศษหญ้าในลำไส้มันนั่นแหละคั้นบางท่านก็ใช้สาเหล้าผสมรำนะครับบางท่านก็ใช้รำ ย่ำกับดินโคลนนะครับอ่อยนะครับพอปลาเข้าก็ใช้เหยื่อตกนะครับ แต่ วิธีอ่อยของผมง่ายๆนะครับก็คือ ไม่ต้องไปหาขี้วงขี้วัวไม่ต้องใช้รำเป็นกระสอบนะครับ ผมใช้เหยื่อที่เราจะตกนี่แหละนะครับ เหยื่อที่เราจะตกนี่แหละนะครับถังแรกอ่อยลงไปก็ใช้ประมาณ10กิโลว้าวไซส์10กิโลนะครับกระโดดน้ำอีกแล้ว ไซส์10กิโล ก็ใช้เหยื่อที่เราจะตกนะครับอ่อยลงไปนะครับ ถังก็ประมาณ10กิโลหรือ11 12โลอัตราส่วนผมผสมอยู่ที่12กิโลนะครับถังแรกก็อ่อยลงไปประมาณสัก12กิโลก็ดูสัก3วันนะครับ3วัน4วันก็มาอ่อยซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ครึ่งถังนะครับประมาณ 5-6 กิโลนะครับ ถ้าปลาเริ่มเข้าแล้วมันจะกระโดดน้ำแบบนี้แหละตูมๆนะครับมีฟองอากาศ ฟองปลาเข้ามางมเหยื่อนะครับครั้งที่3ก็อาจจะอ่อยสักกิโลนึงนะครับก่อนวันก่อนจะตกนะครับ หรือว่ามาตกเลยก็ได้นะครับ ถ้าตกไปหน่อยแล้วปลามันแตกฝูงแล้วก็อาจจะบอมเหยื่อลงไปช่วงเช้านะครับสัก10ก้อน5ก้อนนะครับ15ก้อนก้อนไม่ใหญ่นะขนาดไข่ไก่นะครับเพื่อรวมฝูงปลาไว้ก่อนนะครับ อ่ะหลักการมันอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าท่านใช้เหยื่อสูตรไหนก็ช่างนะ ถ้าท่านอ่อยเนี่ย ส่วนใหญ่ปลามันจะเข้านะครับแต่ก็ต้องมีปลาด้วยนะแต่ก็มีบางครั้งที่อ่อยแล้วมันไม่เข้านะเวิ้งนั้นมันไม่มีปลาผ่านมาเจอนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างหมายเนี่ยผมอ่อย4ถังแรกอะไม่เข้านะ จนรอบที่2นะครับเว้นมาอีกเดือนนึงมาอ่อยจุดนี้นะครับถึงได้ตกปลานะครับ ต้องอ่อยปลาต้องอ่อยเหยื่อนะครับสร้างนิสัยให้มันนะครับอ่ะสูตรเหยื่อนะครับทีนี้ สูตรเหยื่อที่ผมใช้ตกนะครับ ถ้าเป็นหมายธรรมชาติแบบนี้ แล้วท่านตกคนเดียวแบบนี้อยู่แบบนี้นะครับแล้วได้อ่อยเหยื่อนะครับแนะนำสูตรนี้ใช้ได้นะครับ ปลายี่สกก็กินนะครับ ปลาในก็กินนวลจันทร์ก็กินตะเพียนก็กินปลานิลก็กิน อะไรแหละกระโห้งก็กินนะครับ กินทุกปลาว่างั้นเถอะสวายก็กินนะครับ ผมใช้สิ่งที่หาได้ง่ายๆนะครับใกล้ตัวนะครับก็คือ อย่างแรกนะครับมันมี3สิ่งนะครับผมใช้ผสมกันอย่างแรกก็คือ หัวอาหารปลาดุกนะครับหัวอาหารปลาดุก ยี่ห้ออะไรก็ได้ก็หัวอาหารปลาดุกแล้วกันหัวอาหารปลาดุกใหญ่นะครับหอมๆหน่อยนะครับถ้าฉันมีตังหาไฮเกรดได้ก็เอาไฮเกรดนะครับแต่ของผมร้านค้าเขาไม่มีไฮเกรดมันมียี่ห้ออะไรไม่รู้เขาใส่ถุงขายผมก็เอา1ถุงนะครับกิโลนึงนะครับ อย่างที่2ก็คือหัวอาหารหมูนะครับจะหัวอาหารหมูนมก็ได้หัวอาหารหมูใหญ่ก็ได้ได้หมดนะครับขอให้มันหอมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อย่างที่3ก็คือรำนะครับอัตราส่วนก็คือใช้หัวอาหารปลาดุก1กิโลนะครับ หัวอาหารหมู1กิโลนะครับใช้รำ2กิโลนะครับ รำบางครั้งผมก็ไม่มีรำอ่อนนะผมก็ใช้รำหยาบร่อนเอานะครับบางครั้งก็มีรำอ่อนก็ใช้รำอ่อนนะครับก็แล้วแต่โรงสีเขาจะมีนะครับ คือโรงสีแถวบ้านก็เขามีรำอ่อนด้วยแต่ ก็บางครั้งก็ทันบางครั้งก็ไม่ทันนะครับแต่ร่อน ถ้ามีรำหยาบก็ร่อนนะครับใช้ได้อัตราส่วนนะครับวิธีทำก็ง่ายนะครับ ถ้าท่านมีเครื่องปั่นเครื่องบดก็จะบดผสมกันเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ของผมใช้วิธีนี้นะ แช่น้ำหัวอาหารปลาดุกก่อนนะครับแช่ให้มันนิ่มก่อนนะครับมันนิ่มแล้ว เสร็จแล้วเราก็เอาหัวอาหาร หมูไปผสมนะครับหัวอาหารหมูผสมคลุกเคล้าใส่น้ำหน่อยนะครับ ทิ้งไว้นะครับชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงนะครับหัวอาหารหมูมันนิ่ม มันละลายออกเป็นผงเหมือนละรำนะครับมันจะมีรำมีข้าวโพดมีนมมีอะไรเยอะแยะนะครับผสมในนั้นนะครับ หัวอาหารปลาดุกก็นิ่มแล้วเราก็ใช้รำนะครับคลุกเคล้านะครับ ไม่ให้เหนียวนะครับ ให้พอดีว่างั้นเถอะนะครับเสร็จแล้วปิดฝาถังนะครับหมักไว้1คืนนะครับเก็บไว้1คืนนะครับเช้ามาใช้ได้เลยนะครับวันแรกก็เริ่มหอมนะครับ วันที่2ก็จะเริ่มหอมเป็นกลิ่นหมักกลิ่นอะไรนะครับถ้าวันที่3ปริมาณมันเหลือน้อยท่านก็เสริมรำเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับเสริมรำเข้าไปอีกครึ่งกิโลก็ได้นะครับเจือจางกลิ่นไม่ให้มันแรงเกินไปนะครับส่วนใหญ่ผมก็อัตราส่วนนี้ก็ใช้ได้3วัน4วันนะครับ ลงทุนแค่ประมาณ100 บาทนะครับโดยประมาณนะครับหมดไม่เยอะนะครับสูตรนี้นะครับ กลิ่นมันจะหอม ถ้าเราใส่ หัวอาหารหมูนะครับมันจะไม่เน่านะครับจะกลายเป็นเหยื่อหมักนะครับ ผมเคยทดลองใช้เฉพาะ หัวอาหารปลาดุกแล้วนะครับผสมรำแต่3วันนี้ก็เริ่มขึ้นลากลิ่นเปลี่ยนนะครับกลิ่นไม่ออกเปรี้ยวไม่เหมือนเหยื่อหมักนะครับแล้วก็เน่านะครับ แล้วก็ขึ้นรานะครับ3อย่างนี้นะครับได้สูตรมาจากทางเหนือนะครับเมื่อก่อนผู้หลักผู้ใหญ่เขาลงไว้ใน เว็บ สยามฟิชชิ่งนะครับเมื่อก่อนเขาตกกินทุกปลานะเขาตกเขื่อนเนี่ยปลากาก็กิน ปลา ไดปลาตะเพียนปลาโอ้โหกินทุกอย่างนะครับ แล้วก็มันหาง่ายนะครับถ้าย้อนไปเมื่อ20 ปีที่แล้วนะครับทีนี้เกริ่นเรื่องย้อนให้ฟังเรื่อง อาหารปลานะครับ20 ปีที่แล้วอย่างผมว่านะครับก็เหยื่อง่ายๆมันก็กินนะครับปลาไม่ได้เรื่องมากถ้าเราอ่อยแบบนี้นะครับไม้อ่อยเนี่ย20 ปีก่อนเนี่ยพอพ้นยุคนั้นก็เริ่มรู้จักอาหารปลานะครับ เหยื่อตกปลาเหมือนกันเถอะโอ้โหแถวบ้านไม่มีขายนะครับในตัวอำเภอไม่มีร้านขายเบ็ดนะเมื่อก่อน20 กว่าปีก่อนนะครับ เข้าเมืองทีไรต้องโอ้โหแม้แต่รำอ่อนก็หายากต้องซื้อมาทีละกระสอบนะครับ อัด อาหารปลา เหยื่อตกปลาดิมาทีละ 20-30 ถุงนะครับ ก็ใช้ได้กันเป็นเดือน2 เดือนนะครับออกเมืองทีเมื่อก่อนนะครับ แล้วรู้สึกว่าโอ้โหพอมาได้สูตรนี้แล้วผมว่าชีวิตมันง่ายขึ้นน่ะ <laughs> ไม่ต้องไปหาเมื่อก่อนมันไม่มีขายออนไลน์แบบนี้เนาะเมื่อก่อนต้องเข้าเมืองนะครับไปซื้ออาหารมาซื้อขนมปังมานะครับซื้อขนมปัง แถวบ้านก็จะมีแค่ขนมปังปอนเป็นแถวก็รู้สึกว่ามันแพงก็ต้องไปซื้อขนมปังที่เขาเป็นเศษขนมปังเนาะใช้มาก่อนนะครับใช้เหยื่อสำเร็จผสมพรำเนาะ ทุกวันนี้ก็ง่ายนะครับเอาสิ่งที่มันหาได้รอบตัวแล้วก็ มันถูกจริตผมนะครับ แต่พึงระลึกนะครับว่าสูตรนี้นี่ไปตกบ่อแข่งไม่สู้เขานะครับ หรือว่าถ้ามีท่านไหนมาตกข้างๆท่านแล้วเหยื่อเขาดีกว่าเนี่ยโอ้โห แพ้เขานะผมเคยไปตกบ่อแข่งเนี่ย วันแรกเนี่ยกินแต่ผมเลยผมนั่งคนเดียวอะ โอ้โหดึงเอา7 ตัว 8 ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับสวายนะครับ นวลจันทร์อย่างเงี้ยไซส์ 4-5 กิโลตกบ่อแข่งนะครับ พอวันที่2อ่ะมีคนมานั่งข้างๆโอ้โห ผมไม่ได้สักตัวเลยนะจนจวนจะค่ำนะ ประมาณสักบ่าย 3 โมงอย่างเงี้ย นะที่ข้างๆแล้วบอกเอาลองเหยื่อเขาไปใช้ดูงั้น ผมถึงได้ปลานะครับ2 ตัวได้สวายขึ้นมา2 ตัวไซส์2 กิโลกว่าแต่ละตัว โอ้โหรู้เลยว่า <laughs> เหยื่อเราเนี่ยใช้ได้นะครับใช้ได้เหยื่อสูตรนี้ใช้ได้สำหรับ เหยื่ออ่อยแบบนี้แล้วมันหาง่ายนะครับอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องไปหาเหยื่อสูตรนั้นสูตรนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปตกแข่งหรือว่ามีคนมาตกข้างๆแล้วเหยื่อเขาดีกว่าคุณเนี่ย โอ้ไม่สู้เขานะ ก็พิจารณาด้วยนะครับ สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็สร้างนิสัยให้ปลามันกินเหยื่อนั่นแหละนะครับ เหยื่อสูตรไหนก็ได้นะครับเหยื่อสูตรไหนก็ได้ที่มีขายตามท้องตลาดแล้วก็ผสมรำตามอัตราส่วนก็โอเคนะครับมันก็กินแทบทุกยี่ห้อนะครับแต่สำคัญต้องรู้จักวางเหยื่ออ่อยนะครับ แต่ถ้าไปตกแบบหมายแม่นงแม่น้ำเนี่ยเขาก็วัดกันที่เหยื่อนะครับเอาเหยื่อสูตรนี้ไปก็คงสู้เขาไม่ได้นะครับ <laughs> ถ้าไปเจอเหยื่อเจ๋งๆเขาจะเป็นบ่อตกปลาแล้วก็สู้เขาไม่ได้นะครับแต่ถ้ามาตกอย่างนี้แนะนำเลยนะครับ ไม่ต้องไป หาเหยื่ออะไรให้พิสดารนะครับง่ายๆแบบนี้แหละรำหัวอาหารปลาดุกหัวอาหารหมูนะครับผสมกันหมักไว้1คืนนะครับกลิ่นหอมละมุนเลยนะครับมันจะออกเปรี้ยวหน่อยแล้วก็ไม่เน่านะครับเก็บได้เป็นอาทิตย์นะครับ เวลาผม เก็บ โอ้ย ไซส์2 กิโลขึ้นน้ำนะครับ เวลาผมเก็บเนี่ยถ้ามันเป็นอาทิตย์หนึ่งกลิ่นมันเปรี้ยวมากผมก็ผ่า อาจจะเอาหัวอาหารปลาดุก ปั่นให้ละเอียด หัวอาหารหมูปั่นให้ละเอียดแล้วก็ลำนะครับ ผสมกันแล้วก็ผ่าเข้าไปนะครับให้กลิ่นมัน นิ่มๆขึ้นอีกกลิ่นจางขึ้นอีกนะครับถ้ามันกลิ่นแรงเกินไปนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับก็หวังว่าท่านที่ฟังจนจบนะครับจะได้ชุดความรู้ไปเพิ่มเติมนะครับผมก็ไม่ได้เก่ง อะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็ตกปลามานานพอสมควรแต่ว่าฝีไม้ลายมือก็ไม่ค่อยมีหรอกนะครับก็แค่แน่แต่ฝีปากนั่นแหละครับอาศัยว่าหากินหมานเนาะ <laughs> อ้าวเหยื่อที่ใช้ตกกระโห้หมายนี้นะครับแล้วก็ อัด ยี่สกไซส์ใหญ่ๆนะครับตกมาหมายนี้ตกมา20กว่าปีนะครับอัดปลามามากกว่า500ตัวนะครับไซส์10กิโลนี่ได้เป็น100ตัวนะครับหมายนี้นะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ